สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเกด
วันนี้เราจะพาน้องกายไปซื้อรองเท้าสตั๊ดกันค่ะ เพราะว่ากายจะเรียนเตะบอลเตะบอล
ในกรุงเทพคริสเตียนเตะบอลเหรอคะ
ใช่ไหม
ส่วนน้องเกรซจะซื้ออะไร
นาฬิกา
ซื้อนาฬิกาให้กายด้วย
เดอะมอลล์ค่ะมา
หนูไม่นาฬิกาอยู่แล้ว
ช้อปปิ้ง
โอเคไป เฮ้ยทางโน้นว่ะ ทางโน้นอีก
ทำไมถึงต้องซื้อสตั๊ดครับ
เพราะว่า
จะเอาไปเตะบอล
โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยมีชื่อเรื่องฟุตบอลมาก
แล้ว
แล้วกายเขาชอบช่วงนี้บ้าเตะบอล
ก็เลยจับเรียน
ก็เลยจับเรียนให้มันเป็นเรื่องเป็นราวเผื่อแบบเผื่อมีแววทักษะดี
อ๋อ นี่เขาเตะสนามใหญ่เลยเหรอคะ
จริงๆสนามที่โรงเรียนเป็นสนามหญ้าเทียมนะคะแต่ว่าคุณครูบอกว่า คือถ้าหญ้าเทียมปกติคนส่วนใหญ่เขาจะใช้รองเท้าแบบร้อยปุ่มซึ่งไม่เคยเห็นเหมือนกัน แต่ว่าครูสั่งมาว่าให้ใช้รองเท้าสตั๊ดค่ะซึ่งมีปุ่มข้างล่าง
สตั๊ดคืออะไร
สตั๊ดคือรองเท้าเตะบอลค่ะ
นี่เลยบอกอาดิดาส
หนูชอบรองเท้านี้ใหญ่ไป
ลด 20% อยู่ด้วยแล้วก็มี M card ลดอีก
ไหม
18% ถูกป่ะคะ
อันนี้มีปุ่มข้างล่างไหมครับกาย
มี
เนี่ยคือถ้าสตั๊ดจะเป็นปุ่มแบบนี้
ทำไมต้องมีอ่ะ
มีไซส์สำหรับน้องไหมอ่ะน้องผู้ชาย
บอกกัน
เมื่อกี้ไปข้างล่างมาไม่มี
ใช่ค่ะแต่เนี้ยมันเป็นช็อป
สักรุ่นเลย
Adidas แล้วเรามาดูตรงแผนกเด็กพอดีเพราะฉะนั้นโซนนี้คือจะเป็นรองเท้าเด็กโดยเฉพาะยังไม่ลดใช่ไหมอย่าเพิ่ง ยัดเข้าไปเต็ม
โอ้ สีฟ้าเหรอ
แพง
ก็สวยดีนะ
แต่ว่ามันแพงนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้พี่เขาขยับให้ เล่นเก่งไม่เก่งไม่ว่านะแต่ชุดต้องพร้อมต้องหล่อไว้ก่อน
30
อุปกรณ์ต้องเทพก่อน
เอาดิ อันนี้เขากำลังลองให้อยู่นะคะอันนี้ไซส์อะไรคะ
แต่เป็นเจ๊เจ๊
31 31เหรอเล็กไปหน่อยไหม
พอดีไหม
เพราะเดี๋ยวถุงเท้าจะใหญ่
พอดี
พอดีเลยเหรอ
จะหนาอีก
แต่ว่าจะเอาเป็นสีแบบเนี้ย
มี 32ไหมมีแต่33
อยากได้เป็นสีแบบเนี้ย
ขอดูขอลอง 33
สีน้ำเงินเหรอฮะ
จะอยากได้สีนี้ อยากได้เป็นสีแบบเนี้ย
รุ่นไหนโมซาร่าใส่อ่ะ
กายอันนี้เลยเนี่ยมองเห็นชัดตั้งแต่ไกลๆอย่างเงี้ย อันนี้ไซส์อะไรคะเนี่ย34
ลองอันนี้จะลองไซส์อะไรนะ33
33
กาย
มีด้วย
คือกายสีชมพูอ่ะ รองเท้าสตั๊ดมันก็มีแต่ผู้ชายเตะ
อ๋อกายบอกว่ากายไม่ชอบสีชมพู
คือเจ้บอกว่าเจ้ชอบสีนี้ที่สุด
เจ๊ว่าไงเจ๊ว่าไง
เจ้บอกว่า
เนี่ยเจอ
เจ้ชอบสีนี้ที่สุดแต่บังเอิญเจ้ไม่ได้เป็นคนใส่ไง ได้ไหมกาย
ได้อะ
อันไหนดีกว่าระหว่าง
เพราะทรงมันแคบๆอ่ะเผื่อนี้
แต่ว่าหนูอยากได้เป็นสีแบบเนี้ย
สีน้ำเงิน ยัง
มีไหม
ไม่ละความตั้งใจ
33
อ่ะลองดู
อันไหน
หนูเห็นเหมือนสีส้มเลยอ่ะ
อันนี้ไซส์พอดีนะสรุปแล้วหลวมไหม
นี่34
ไม่หลวม
อัน 34ลองใส่ดูสิ นี่ข้างบนอ่ะข้างบนเนี่ย
เนี่ย33
นี่ใหญ่แล้ว มันใหญ่
มีแต่34กาย
จริงๆชมพูก็สวย
สีนั้นแหละ มันหายาก
ค่อยๆนี่
ลองอันนี้ก่อนได้ไหม
<laughs> ยังคงอยากได้
ผูกใจเจ็บมากเลยค่ะกับสีน้ำเงินเนี่ย มันใหญ่เกินลูก
เราต้องเอาสายออกมาก่อน
รองเท้ามันใหญ่เกินไม่ได้เพราะว่ามันจะหัวคว่ำลูก
มันใหญ่ไปเยอะ
ใหญ่ไปเยอะครับใส่ไม่ได้เลยเนี่ยเหลือเยอะแล้ว
ใหญ่ไปเยอะ
นิดนึง
เนี่ยโอ้นิดอะไรน่ะดูดิ
นิดนึงไม่ได้ลูกมันจะวิ่งมันจะหลุด
เหลือเท่านี้เนี่ยใส่ไม่ได้กายเอาสีชมพูไปก่อน
ไว้โตอีกหน่อยมาซื้อใหม่ได้
เกิดว่าโตแล้วอ่ะมาซื้ออันนี้นะ
ปีนึงอ่ะ <laughs>
อันนี้มีมันใหญ่มันใหญ่
หรอ
อันนี้เป็นกองลด 50% อันนี้ไซส์33มีไหมลองไปใส่ดูก่อนไป
นี่แหละ 33
สีก็สวยดี
อันนี้ก็33นะ
ไม่อันนั้น31ครึ่ง อากายไปลองดูซินี่คู่นี้ สีเจ๋นแหลนดีทำไมพื้นมันสตั๊ดมันเหมือน
นี่นะ สนามปิดไฟแล้วยังเห็นอยู่เลยอ่ะ
คือ
<laughs> สะท้อนแสง
เวลาหม่าม้าไปเฝ้าไปดูกายซ้อมใช่ไหมหม่าม้ามองรองเท้าอย่างแรก
มองรองเท้าไปก่อน
ไปลองดูกัน
ลองวิ่งดูดิเป็นไง โอ้โหวิ่งเร็วว่ะเฮ้ยคู่นี้ใช้ได้แล้วใส่แล้ววิ่งเร็วขึ้น 20%
ไม่ใช่หนูวิ่งเร็วอยู่แล้ว
อ๋อดูวิ่งเร็วมีคุยด้วยโอ้
ได้ไปยืนทางนู้นมาแข่งกับเจ๊เลยไหม
โอ้ยเดี๋ยวชนเขา
มีแข่ง 1 2 3วิ่ง สายวิ่งเร็วอ่ะ
เจ๊บอกให้ไม่ยืนตรงนี้กลับมาเดี๋ยวนี้เลยวิ่งผลักเจ๊
กลับมากัน สรุปกายชนะใช่ไหมกายใส่รองเท้าคู่ใหม่แล้วชนะ
ไปทางนู้น
ใช่ป่ะ เป็นไงกระชับไหม
ไปทางนู้น
ตกลงใครชนะ
จ้าหนู เจ๊ให้กายเล่นทองแคบ ทองแคบแต่กายเล่นไม่ถนัด เอ้ยให้งั้นแข่งเลย
ไปเดี๋ยวค่อยไปแข่งที่บ้านไม่ต้องมาวัดความเร็วกันในห้างหรอกไปจ่ายตังค์ก่อนอ่ะ
เก็บตรงนี้
ตกลงเนี่ยฮะของน้องกายได้นี้คู่ละ 1,590 แต่ว่าลดราคาอยู่ก็เลยเหลือ700กว่าบาทอ่ะ800ประมาณ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
สวยดี เอาล่ะ น้องกายได้สตั๊กไปแล้วนะตอนนี้ตาน้องเกรซเลือกนาฬิกาบ้าง น้องเกรซมาดูคิตตี้อ่ะ ฮะ
ไม่รู้มีอย่างนี้
เอางี้ไหมเกรซจริงๆแล้วอ่ะ มันจะต้องเป็น หนูอยากได้คิตตี้เหรอ
แป๊บหนึ่งดูก่อน
ไปดูข้างล่างไหมอ่ะ ตรงนี้มีหลายลายอยู่
เจ้าหญิง
เอาแบบเข็มหรือแบบดิจิตอลอะคะเกรซค่ะ
แบบเข็ม
แบบเข็ม
แต่อันนี้มันเป็นเจ้าหญิง
เจ้าหญิงหนูไม่เอาเหรอนี่ก็สวยดีนะเจ้าหญิงไปหน่อยป่ะมันเด็กไปหน่อยป่ะ
ม้าว่า เออ
แต่ว่ามันก็พอได้อะน้องเกสอยู่นะ
คืออยากให้ใส่แบบ เป็นเข็มเขาจะได้ดูเวลาไม่อยากให้ใส่ดิจิตอล ได้หัดดูเวลาเป็นจริงจังเพราะดิจิตอลมันแบบดูสำเร็จรูปเนาะแล้วถ้าดิจิตอลถ้าไม่ซื้อดีไปเลยมันก็จะพังง่ายอะไรเงี้ย อันนี้คือเหมือนเป็นนาฬิกาเรือนแรกที่น้องจะ ฝึกความรับผิดชอบในการแบบเฮ้ยจะทำยังไงให้ตัวเองใส่ทนติดมือได้นานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
มันเกิด
ตกลงได้ไหมอ่ะไม่ได้เหรอทำไมไปดูข้างล่างไหมคะไปดูข้างล่างไหม
ไม่ถูกใจ ข้างล่างมี
เออไปดูข้างล่าง
ข้างล่างมีด้วยเหรอ
อ่ะมาไปดูข้างล่างหน่อยอันนี้ป้าว่ามันเด็กๆไปอ่ะ หนังแล้วพวกนี้ไม่สวยแล้วลูกก็สวยนะ
ก็สวยแต่ว่ามันหน่อมแนมไปชอบสี
หนูว่าชอบสีดำเหรอ
นี่หรือมาดูนี่
ดำที่เป็น
อ๋อ 1,700เอาไหมล่ะก็พอได้อยู่นะ
อันนี้ทั้ งดิจิตอลทั้งเข็มเลย
อยากให้คริสต์มาสเร็วๆ
ป้าว่าเด็กไปเอาเนี่ยอย่างเงี้ยก็สวยดีเนี่ยโตผู้ใหญ่ก็ยังใส่ได้อยู่นะ อ่ะ
นี่นาฬิกาเหมือนโกออยเลยไม่เหมือน
นะเอาเหมือนตัวออยเหรอ
ฮะ เหรอ
เหมือนตัวออยที่บ้านที่กินมา
ไม่อันนี้
อ่ะมาดูข้างล่างนะ
ข้างล่างลด 40% ทั้งนั้นเลย
พวกนี้จะแพง
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้
โรเล็ก
ไปดูก่อนไหม
ดูโรเล็กเลยเหรอกาย
นี่ G-Shock อันนี้วัย
โห ไอ้อันนี้
ลด
รุ่นเด็ก
สวย
30%
นักเรียนชอบเยอะนะ
ไม่แต่มันมีรุ่นแบบเล็กๆ
G-Shock Baby G จริงๆต้องใช้ของน้องเกสต้อง Baby G ป่ะ
มีไหมน่ะ
เนี่ย Baby G ป่ะ
นี่ Baby G นี่ Baby G นี่
ไหน
ลด 50%
นี่ เกสชอบไหมอันนี้ดังนะ
5,600 เหลือ 2,500
โอ้ แต่ว่ามันดูแมนไปหน่อยนะ
ก็ไม่แมนนะก็ผู้หญิงสีขาวกับชมพู
ต้องสีแจ่มๆไปเลยป่ะสีขาว ชอบไหมเจ้าตัวไม่ชอบ
ไม่แต่ว่าถ้าอันเนี้ยก็คือใส่ได้ยาว
สีฟ้าไหม
นี่อันนี้จะเล็กหน่อยไหม
ไปเอาของมาม่าใส่ไหมอ่ะของมาม่ายังนอนอยู่ในตู้อยู่เลย
อันนั้นสวย
เนี่ยเล็กๆนี่ Baby G
เนี่ย
หนูชอบอัน
นะ
แล้วถ้าอย่างเงี้ยซื้อเป็นดิจิตอลได้
ที่
ถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อที่
คือแบบ
เรือนเท่า นี้มันหมดไปแล้ว
King Power จะถูกกว่าไหม
ขายดีครับ
แต่อันนี้มันลด 50% นะ
มันเท่ากับเรือนนี้เลยรุ่นเดียวกันเลย
หรอ ลด 50% อยู่อ่ะชอบไหมคะ
ข้างบนสวยดีนะแต่ว่า
อ่ะดูอันไหนลองใส่ดู
มันลด 50% บางรุ่นต้องถามเขาว่าไหนลด 50% อันนี้ 5,500 ก็ลดเหลือ 2,750 2,750 ก็ถูกแล้วเพราะราคาปกติมันู
อันนี้ด วันได้ด้วย Baby G เห็นปะ มีวันพุธวันอะไรเงี้ยก็คือเป็นดิจิตอลบวกกับเข็ม ในตัว
เป็นไง
ดูก่อนไหมหรือลองใส่เดี๋ยวก็ได้นะบอกเขาอ่ะ
ครับ
ลองใส่ดูค่ะ
หนูชอบมันมากกว่า
ช่วยยกเหรียญ
ชอบมันนี้มากกว่า
แล้วลองดูรุ่นนี้ดูบ้างไหมตัวนี้ก็เท่นะจะบอกให้
จะรัดไปไหมครับ
เนี่ยขาว
เขา
แบบขาวล้วนอ่ะเนาะ
เรียบ
ขาวล้วน
ถ้ารัดไปบอกพี่นะครับ
เนี่ยใส่ไป
เบบี้จี
ชอบไม่ชอบ
รุ่นพวกนี้ไม่มีตัวเล็กกว่านี้
หนักไหม
ฮะ
หนัก
หนักใช่ไหม
หนักนิดนึง
หนักไปนิดนึง
เดี๋ยวต้องลองรุ่นนี้ดู
อันนู้นก็ยิ่งหนักเลยมาม่า
แต่ตัวนี้จะเรือนใหญ่กว่าที่สวม
ขอลองรุ่น พวกนี้ดูหน่อย อันไหนนะป๊าป๊าชี้อันไหนอันนี้เหรอ
เนี่ยครับไม่ขาวนี้ก็ขาวนี้ป่ะ
ขาวเข็มดำดูแมน
หวานหวานหน่อย อ่ะอันนี้ลอง อีกรุ่นแล้วไหนหันมาดูซิ
หนูชอบวันนี้
ชอบอันไหนดี ชอบอันนู้นมากกว่า
มาม่าชอบอันนี้ และที่สำคัญคืออะไรรู้ปะมันลดเยอะด้วยลด
ทางจะมีเสียง
นี่เป็นเหตุผลหลักของมาหรือเปล่า
50% ไม่แต่ก็จริง
แล้วก็
คือ อันเนี้ยมันเป็นรุ่นแบบเขาเรียกว่าไง
เลื่อนไปตรงที่มันมี
คลาสสิกคลาสสิกเออ
original คลาสสิกคือใส่ยังไงก็ไม่ตกยุค
เออ
แต่อันเนี้ยคือขาวมันจะขาวแบบหมองๆเลยอันเนี้ยชมพูพอมันหมองมันก็จะเน่า
แต่จริงๆอันเนี้ยมันเป็นอย่างนี้นะมันจะโดนขีดไปขีดมามันจะไม่สวยหรือเปล่า
ใช่ มันจะเป็นถลอกง่าย
เสี้ยวของวินาทีถ้าเราไม่จับเวลามันจะไม่กระดิกลองจับเวลาก็ได้
แต่อย่างเงี้ย ก็คลาสสิกดีป้าก็ว่ามันก็สวยดี
เวลามันจะอยู่
มันอาจจะดูใหญ่นะแต่เดี๋ยวเกสโตขึ้นเรื่อยๆมันก็จะไม่ใหญ่คือตอนนี้เรารู้สึกว่าใหญ่เพราะว่าเราไม่เคยใส่นาฬิกา
ต้อง ที่นาฬิกาแล้วไป
อ่ะเดินดูก่อนไหมเดินดูก่อนไหม
มันใส่อยู่สองข้าง
คำนวณเสี้ยวของวินาที
ใส่ของข้างเหมือนคนบ้าค่ะ
เนี่ยนะ
ดูซิว่าน้องเกดจะได้เรือนไหนอ่ะใครว่าเรือนไหนสวยอ่ะขอดูอีกทีหนึ่งได้ไหมเรือนซ้ายกับเรือนขวานะ เกดบอกเรือนซ้ายสวยกว่าส่วนป๊าป๊ามาม่าบอกว่าเรือนขวาเนี่ยมันคลาสสิกดีอากายชอบเรือนไหนอ่ะของเจเจ
นั่นน่ะ
กายบอกว่า กายไม่น่าได้ของรางวัลจากที่โรงเรียนเลย
กายได้ของไอออนแมนมา
ไม่แต่ไอรอนแมน
อ่ะแล้วใครชอบเรือนไหนนะซ้ายกับขวาก็เม้นบอกหน่อย
นั่นน่ะ นั่นน่ะหนูชอบป๊าป๊า
เอาสีชมพูเหรอ
ไหน
ชมพูแป่นๆเหรอ
สีน้ำเงินเหรอ
ไม่ใช่
ใส่ผิดระเบียบมั้ง
ชมพูไหน
ข้างๆนะ
ใส่สีดำ
ต้อง
หลังสุดข้าง
หรอ
อ๋อ
อยาก
ๆขอลองหน่อยได้ไหมคะ
เออได้ได้ เป็นเรือนอีกเรือนหนึ่งเอ้ยเรือนนี้ก็สวยนะ
หนูชอบเรือนนี้มากสุดชอบกว่าเรือนนี้
ชมพูเหรอ
เยสได้
เนี่ยของเบบี้จี
ก็ได้นะ
อันไหนถึงดี
อันนี้
อันนี้ดี อันนี้เดือนเท่าไหร่อะครับ อันนี้มีลดอยู่ไหม
รุ่นนี้ลด 30%
ลด 30% เหลือ 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาท 3,700 มั้ย
3,640 บาท
แม่นนะ
แพงกว่ารองเท้าไก่อีกอะ
โอ้แพงกว่าเยอะหน่อยน้องนาฬิกา เอางี้เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อนโอเคไหม อันนี้ก็จะแบบง่ายๆหน่อยไม่กี่ร้อยค่ะ ถ้าหนูชอบก็ได้นะมันก็ดูเวลาได้เหมือนกันนั่นแหละ ก็ขึ้นอยู่กับหนูอะฮะ
มาว่าอัน
แต่ว่า
ขึ้นอยู่กับ IQ
นี้น่ารักนะ
ปัญหาคือมันจะ
990
ชอบอันนั้นเมื่อกี้ชอบอันนั้น
พังง่าย
ลองใส่ดูได้ไหม อันนี้ตู้นี้อ่ะ เพราะว่ามันดูธรรมดาธรรมดา
ยางมันจะเหม็นไหมยาง
ได้
ไม่เหม็นค่ะ
ไม่เหม็น เพราะแบบเคยใส่ประมาณนี้เหม็นเหงื่อ
อืม
ถ้าอย่างนี้นะเกสหนูเอา Baby G สวยกว่านั้นเนี่ย
อืม
เพิ่มอีกหน่อย
มันก็ไม่หน่อย
ใส่ได้นานหน่อยอันนี้กันน้ำได้ใช่ไหม
อันแล้วแต่
ใส่ล้างมือโดนขนได้ค่ะแสบน้ำว่ายน้ำไม่ได้
ใส่ว่ายน้ำไม่ได้ เอาเดินจนง่วงนอนเลยค่ะเป็นไงฮะสรุปหนูคิดว่ายังไง
สาวนักช็อปของเราง่วงนอนละ
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอไม่เอาทั้งหมดเลยเหรอ
ไอ้เจ๊นิว ยังไม่อยากเอาแต่
ยังไม่อยาก
คือจริงๆอ่ะชอบ
ว่า
Baby G แล้วแต่ว่าแม่แอนยังเห็นว่ามันลดยาวลดถึง อีกเดือนนึงมีเวลาอีกเดือนนึง
เบบี้จีอ่ะมัน
ตัดสินใจก่อน
ก็เลยจะไปหาข้างนอกก่อนเพราะว่า
เบบี้จีมันย่อมาจากอะไรรู้ไหมน้องเคนน้องกาย
เดี๋ยวจะมี เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีไปบินไปต่างประเทศอาจจะไปดูที่ King Power ให้อะไรอย่างงี้
อ๋อก็จะมีแบรนด์พวกสวอตอะไรเงี้ยลองดูได้
ใช่แล้วก็จริงๆที่ญี่ปุ่นอ่ะถูกแต่เราไม่รู้เราไม่น่ามีเวลานะ
ใช่ คาซิโอมันจะถูกกว่า
ไม่น่ามีเวลาเสียดาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูเนาะวันนี้ก็เลยยังไม่ได้แต่ว่าสัญญาไว้แล้วเดี๋ยวซื้อให้นะ
ใช่ ง่วงแล้วเจ้าตัว
อ่ะโอเคดึกแล้วไปบายดีกว่าค่ะ
บ๊ายบายง่วงนอนมาก ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย